เพื่อนครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ มาซ่อมแอมนะ จะไปต่อแมงซอนนะครับ ก็มาในลักษณะแบบนี้นะเพื่อนนะ ลูกค้าบอกว่า โอ้ ลูกค้าบอกว่าไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ย เวลาเสียบเข้าไปแล้วแจ็คมันก็หลุดแตกออกมาแบบนี้เนี่ย โอ้ยมันก็เลยเสียบเข้าไปแล้วก็มาใช้งานไม่ได้เลย นะ โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมาก นี่บัตรกีไงครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับโอ้เละเลยเว้ย โอ้โหมันจะใช้งานได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับหน้าไฟผมก็ยังไม่ต่อนะครับเดี๋ยวผมต่อแจ็คก่อนล้างทำความสะอาดแล้วต่อแจ็คเข้าไปนะครับ แล้วก็มาลองดูว่าจะใช้งานได้หรือไม่อย่างไรนะครับนะ ทีนี้นะครับก็ทำการล้างออกทำความสะอาดนะครับก็สังเกตเห็นนะครับว่าจุดบัดกรีนะครับในส่วนของขานี้ไม่ได้ฉีกได้ขาดนะ แต่ว่าตัวนี้ขาหักอยู่นะครับนะ ไม่เป็นไรนะครับมันพอได้อยู่นะครับนะ เดี๋ยวก็จะดำเนินการแล้วลองบัดกรีเข้าไปดูนะครับเดี๋ยวนี้ผมยังไม่ได้ต่อไฟเข้านะ เอาตรงนี้ก่อนดีกว่าเนาะเราจะไปครับ เพื่อนครับผมได้ดำเนินการบัดกรีนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะใช้งานได้หรือไม่อย่างไรนะครับหน้าบัดกรีแล้วก็ดึงตะกั่วได้นะครับนะ คิดว่ามันน่าจะ เป็นไปได้อยู่นะนี่แบบนี้ ลองดูนะครับนะลองดูมันจะเป็นอย่างไรนะ อ๋อต้องต่อใหม่ด้วยนะตรงนี้เนี่ย นี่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 โอ้โหนะครับนะเดี๋ยวดำเนินการนะครับในส่วนนี้นะครับ ในส่วนของ ไอ ซี นะครับ ไอ ซี ภาคใหญ่นะครับต้องบัดกรีด้วยนะครับเท่าที่เห็นนี่ก็มีการหลุดบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับนะ แล้วทีนี้ จุดนี้ด้วยนะครับจุดนี้นี่เป็นขึงหยึงอยู่นี่ก็เอาบัดกรีใหม่หน่อยนี่ครับนะ เป็นขึงหยึงอยู่เว้ย เผื่อเดี๋ยวกลัวมันช็อตนะพูดถึงนะ นี่บัดกรีใหม่นี่ครับนะอ่ะมาลองดูว่าไฟจะเข้าไหมยังไม่ได้ลองไฟเนี่ย ดำเนินการนะครับ ก็ ใส่แจ็คเข้าไปนะครับบัดกรีใหม่นะ ก็จุดหลุดหลวมอะไรบ้างเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับดังไหมนะ ใช้งานได้นะครับ นะครับใช้งานได้นะครับแต่อย่าลองนานนั่นเพื่อนนะ เพราะว่า ไอ ซี ไม่มีซิงค์ระบายความร้อนนะครับซิงค์ระบายความร้อนเขาอยู่ที่ตัวเครื่องเขานะครับไปประกอบเข้าไปนะครับไม่มีอะไรนะครับก็เนี่ยมีแค่นี้นะครับ แล้วก็บัตรกีนะครับด้านล่างเพียงเท่านั้นนะครับ
อยู่ในเป็นหมู่ผู้หญิง เดี๋ยวนี้จังสีแล้วนะพี่น้อง สวัสดีพวกพี่น้องที่มานั่งเต็มสนามนั่งคนทานหาผู้ที่มาลำลอง